สวัสดีครับจ้าวันนี้ไม่ได้มารีวิวสินค้านะครับ แต่เราจะ มาพิสูจน์กันว่า เจ้าน้ำยาตัวนี้คือ น้ำยาอุดรอยรั่ว นะครับ ว่าใช้ได้ผลมากน้อยแค่ไหน นะอันนี้คือสั่งจาก Lazada นะครับ สามารถเอ่ยชื่อได้นะครับ นี่คือจุดปัญหานะครับ เขย่าก่อนใช้ประมาณ 20 ครั้งนะครับ อันนี้ยังไม่ได้นับนะครับกะเอา ท่านผู้ชมครับหลังจาก ที่เราฉีดรอบแรกไปแล้วนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เราก็มาฉีดรอบที่สองอีกทีหนึ่งนะครับ